สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Gunplaman นะครับ คลิปนี้นะฮะจะเป็นการเปิดกล่องส่องแผงกับ MSZ 006 Zeta Gundam นะฮะซึ่งเป็นงานของทางค่าย DABAN นะครับ ก็เป็นงานที่เรียกว่าเป็นงาน restock แล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันผลิตออกมาใหม่นะครับ ซึ่งตัวนี้ผลิตออกมานานแล้วนะฮะก็เป็นงานที่ ก๊อปของทาง Bandai เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเขาก๊อปมานานแล้วนะตัวนี้ ก็ตัวนี้นะครับผมเคยโพสต์ถามเพื่อนๆว่าตัวนี้นะครับผมอยากเอามารีวิวมีใครสนใจไหมนะครับ ก็มีเพื่อนๆบอกว่าให้หนีไป <laughs> มันโหดขนาดนั้นเลยเหรอนะแต่ไม่เป็นไรนะครับ ยิ่งโหดยิ่งดีนะ ยิ่งโหดยิ่งมีคอนเทนต์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมก็เลยหามารีวิวด้วยความชอบส่วนตัวอยู่แล้วนะเซต้านะครับ ก็ในบรรดาสเกล1ต่อ100นะครับผมยังไม่เคยต่อเซต้าเลยนะครับ ผมเคยต่อไฮเกรดไปตัวเดียวนะครับงั้นคลิปนี้นะฮะเรามาดูก่อนว่าแผงมันนะครับจะเป็นยังไงนะครับอ่ะก็ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับหน้ากล่องนะฮะยังเป็นตัวสกรีนนะครับเหมือนปกตินะฮะเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวใหม่นะมันเป็นตัวที่ restock นะครับหน้า box art มันก็เลยเป็นรูปกล่องแบบสวยงามนะครับแบบนี้นะครับส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นตัวหุ่นเลยนะ ก็ตอนที่ผมเดินไปที่สะพานเหล็กนะครับผมไปเจอรูปนี้ผมก็เฮ้ย มันสวยขนาดนี้เหรอ จัดซะหน่อยนะครับก็โดนมาในราคา 1,100 บาท นะครับใช่ป่ะน่าจะใช่นะผมน่าจะจำไม่ผิดซื้อมาก็หลายวันแล้ว <laughs> นะครับอ่ะทีนี้มาดูด้านข้างกล่องนะครับด้านข้างกล่องก็จะเป็นตัวหุ่นนะครับ ซึ่งเป็นตัวหุ่นเป็นโมเดลของหุ่นเลยนะครับซึ่งกล่องนี้นะครับจะมีอาวุธมาให้ตามนี้เลยนะก็จะมีไอ้ปืนอันใหญ่ๆเนี่ยนะครับแล้วก็มีที่เป็น beam rifle นะครับตัวนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆ shield นะครับอันเล็กๆนะฮะแล้วก็อะไร2อันไม่ทราบแล้วก็ตัว Action Base นะครับก็เรียกว่าได้ Action Base ด้วยนะกล่องนี้ อันนี้ก็จะเป็นรูปกล่องนะครับอีกด้านหนึ่ง ก็ซึ่งตัวนี้นะครับเซต้านะฮะมันจะต้องแปลงเป็นยานได้นะครับเพราะตัวนี้นะจุดเด่นก็คือแปลงเป็นยานได้นั่นเอง อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยดีกว่านะครับ ก็ซื้อมานะครับยังไม่ได้เช็คแผงกันเลยนะฮะยังไม่ได้เปิดออกมาดูเลยว่ามันเป็นยังไงไม่รู้ว่าแผงจะครบหรือเปล่านะ ลุ้นไปด้วยกันเลยนะครับ <laughs> โอ้ยรู้สึกว่าแผงมันนะครับแน่นกล่องมาเลยอะกล่องนี่แบบ พองเลยนะ ฮึบฮึบฮึบ แล้วก็ไม่รู้นะครับว่าตัวนี้นะครับ เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับอะไรหรือเปล่านะครับเพราะของเดิมผมได้ข่าวมาว่านะครับมันค่อนข้างเลวร้ายทีเดียว อ่ะ ซองนะฮะมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 ซองเลยทีเดียวนะครับแล้วก็คู่มือ ว่าแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆดีกว่านะฮะ ก็อย่างแรกนะครับเหมือนเดิมมาดูคู่มือก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปต่อกันนะครับผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนเมื่อสักครู่นะครับพอผมแกะแผงออกมานะครับผมก็ไปหาข้อมูลเพิ่มว่าตัวนี้นะครับมันก๊อปของบันไดมาเวอร์ชันไหน ซึ่งหน้ากล่องนะครับของบันไดตัวเนี้ยแบบนี้ไม่มี นะครับมันจะเป็นอีกรูปหนึ่งนะครับก็คือของบันไดเขาจะมีเวอร์ชัน1กับ2นะครับเวอร์ชัน1เวอร์ชัน2ซึ่งตัวเนี้ย หน้าปกอ่ะมันไม่ตรงกับทั้ง2เวอร์ชันเลยผมก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะมันก๊อปเวอร์ชันไหนมานะครับถ้าใครรู้นะครับคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะผมไม่รู้จริงๆว่ามันก๊อปเวอร์ชันไหนมาแล้วผมก็ไม่เคยต่อนะทั้ง2เวอร์ชันเลย นะครับเพราะฉะนั้นนะครับอันนี้ก็คือแบบไม่รู้อะไรเลยแล้วกันนะ คู่มือนะครับด้านหน้าด้านหลังนะครับประมาณนี้นี่ด้านหลังก็จะเป็นตัวหุ่นเหมือนข้างกล่องเลยนะครับจะมีการบอก ว่ามันแปลงเป็นยานได้นะฮะแบบนี้ตามรูป นะครับโอ้เนี่ยหน้ากล่องของทางบันไดเวอร์ชัน2จะเป็นท่านี้นะจะเป็นท่านี้ นะครับ นี่เราเปิดดูเลยนะครับหน้าแรกนะฮะก็จะเป็นรายละเอียดตัวหุ่นนะครับซึ่งผมนั่งดูไปแล้วรอบนึงนะครับผมมีความรู้สึกว่าเล่มนี้ก็คงก๊อปของบันไดมาทั้งหมดเหมือนกันนะครับแต่ว่ามีบางส่วนที่เอาออกไป นะครับ หน้าแรกนะฮะรายละเอียดตัวหุ่นนะครับภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นรายละเอียดของแผงนะครับมี2หน้า แผงทั้งหมดมี21แผงนะครับซึ่งผมคิดว่ามันกำลังดีนะครับ21แผง นะแล้วก็การประกอบนะครับจะแบ่งเป็นส่วนหัวมีแผงอะไรบ้างเหมือนเดิมเลยนะครับนะส่วนตรงตัวนะครับมีแผงอะไรบ้างนะฮะ รายละเอียดการประกอบก็แบบฉบับของบันได สิ่งที่เขาตัดออกไปคือหน้ากลางแน่ๆครับ หน้ากลางที่เป็นหน้าสีนะ อันนี้ตัดออกไป มันจะเป็นหน้าที่เกี่ยวกับพวกบอกรายละเอียดตัวของตัวหุ่นกับเนื้อเรื่องอะไรประมาณนี้ นะครับแล้วก็หน้าสุดท้ายนะครับที่ก็ตัดไปอีกหน้านึงก็คือดีคอนะครับไม่มีการติดดีคอนะ แล้วยังมีหน้าหนึ่งนะครับที่มันพับได้ด้วยกัน3ทบแบบนี้ ก็จะเป็น คู่มือที่เอาไว้บอกเรื่องการแปลงร่างเป็นยานนั่นเอง นะครับ คู่มือก็ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ มีด้วยกัน23หน้า นะครับ ต่อมานะครับเรามาดูดีคอกันหน่อยนะฮะ ดีคอเป็นดีคอน้ำนะครับตัวนี้ นะครับเดี๋ยวขอตัดออกมาเลยแล้วกัน ตัดโชว์หน่อยแต่ไม่เคยติด ฉีกขาดเกินอีก แกะไม่สวยเลย อ่ะ decal นะครับ เป็น decal น้ำนะครับ ก็แผ่นไม่ใหญ่มากนะ แผ่นขนาดฝ่ามือนะครับกำลังดี นะครับสำหรับคนที่ชอบติด decal นะ น่าจะสนุกอ้อมีสติกเกอร์ฟอยล์มาด้วย1ชิ้นนะครับ ซูมหน่อยสิจ๊ะสติกเกอร์ฟอยล์นะครับ ชิ้นเล็กๆนะครับเหมือนเดิม1ชิ้น เก็บไว้ก่อน เรามาเริ่มดูแผงกันเลยนะครับแผงแรกนะฮะเป็น Action Base Action Base ตัวนี้นะครับก็เป็นฐานอันใหญ่นะครับซึ่งตรงเนี้ยนะครับที่เป็นร่องๆเนี่ยมันเอาไป ติดกับ backpack เอ้ยพูดผิดติดกับ Action Base นะครับของตัว Gundam Mark II ได้นะฮะซึ่งผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับมันมีฐานเล็กๆนะฮะที่แถมมาในกล่องซึ่งมันเอามาเล่นต่อกับตรงนี้ นะครับตัวฐานนะฮะพลาสติกนะครับ ก็ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะ ดูจากการสะท้อนเงานะครับจะเห็นได้เลยว่าเนื้อพลาสติกไม่ค่อยเรียบเนียนนะครับแต่เนื้อสัมผัสค่อนข้างดีนะ ไม่สากนะครับไม่สากแล้วก็ไม่ลื่นปื๊ดนะครับเพียงแต่ว่ามันดูไม่สวยไม่เรียบเท่านั้นเอง นะ ถ้าไม่ซีเรียสนะครับพ่นสีเทาทับไปเลยน่าจะ work กว่านะครับจะได้กลบรอยด่างๆได้ นะฮะ1อันนะครับ Action Base ซึ่งที่ดูคู่มือคร่าวๆนะครับข้างล่างเนี่ยมันเหมือนเก็บอะไรได้สักอย่างหนึ่ง นะก็เอาไว้เดี๋ยวตอนประกอบเราค่อยมาให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับ ต่อมานะฮะแผงสีเทานะครับ กองหนึ่งนะเรียกว่ากองหนึ่งแล้วกัน ก็จะมีแผงอยู่ทั้งหมด4 5 6 6แผงด้วยกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโครงนะครับเป็นโครงในต่างๆทั้งหมด นะฮะแผงแรกครับแผงเล็กๆนะครับเป็นโครงต่างๆ รายละเอียดไม่ค่อยมีนะครับรายละเอียดไม่ค่อยมี detail ไม่ค่อยมี นะครับแล้วแผงก็ไม่ค่อยเป็น underglaze นะครับ เพราะว่าตัวนี้นะผมคิดว่ามันน่าจะผลิตมานานแล้วนะครับ ในจุดของจุดตัดต่างๆเนี่ยน่าจะยังเป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับ1แผงตรงนี้ แผงต่อไป ขอแปลกหน่อยนะฮะ ก็คงยังเป็นโครงอยู่นะครับแต่ พวกรายละเอียดตรงนี้กลับดูดีนะเยอะดีนะครับ ตรงนี้ผมเดาน่าจะเป็นในส่วนของตรงขาหรือไม่ก็แขนนะครับ เนื้อพลาสติกนะครับดูเงาเงานะนี่ดูเงาเงา ดูพลาสติกเหมือนพลาสติกราคาถูกนะครับดูไม่แพงเลย นะฮะ ผมไม่รู้นะครับว่าล็อตแรกๆเนี่ย พวกเส้นรายละเอียดต่างๆมันจะคมแบบนี้ไหม จะเห็นได้ว่าเนื้อพลาสติกนะครับมันดูเงาๆเนาะ ส่วนตัวผมชอบแบบด้านๆมากกว่านะถ้าเป็นโครงข้างในมัน อันนี้ก็จะเป็น ให้เดานะครับตัวนี้ก็ติดกับ Action Base แน่นอน นะฮะเป็นฐานนะครับสำหรับเอาไว้ให้ตัวหุ่นยื่น นะครับแล้วก็เป็นแกนนะครับเอาไว้ให้ตัวหุ่นแบบลอยจากพื้นได้นะครับ1แผงด้วยกัน นะฮะ แล้วอันนี้ก็เป็นโครงในเหมือนเดิมนะครับ พลาสติกก็เป็นเหมือนแผงแรกๆเลยเงาๆ ชิ้นเล็กๆน้อยๆเต็มไปหมดเลยนะครับ panel ลายนะครับไม่ค่อยมีนะรายละเอียดไม่ค่อยมี แผงสีเทาแผงสุดท้าย ผมรู้สึกว่าชิ้นเล็กๆแบบนี้มันมาเนี่ยแสดงว่า พวกจุดขยับต่างๆมันน่าจะเยอะอยู่นะครับ อ๋อมันแปลงเป็นยานได้เนาะมันต้องเยอะสิตัวนี้เพราะจุดขยับมันต้องเยอะหน่อย สำหรับแผงสีเทานะครับไป แผงต่อไปนะครับเป็นแผง PC นะครับไม่น่าใช่ดิมันเขียนว่า PE นะฮะคงไม่ใช่ PC นะตัวนี้ จะว่าไปมันก็คือ PC นั่นแหละนิ่มๆนะครับมันนิ่มๆนะฮะ มีหลายอันเลยทีเดียว ความยืดหยุ่นนะครับค่อนข้างนิ่มเลย นะค่อนข้างนิ่มเลย1แผงนะครับ แล้วก็ต่อมานะฮะ เป็นแผงพวกสีๆต่างๆนะครับอันแรกเป็นแผงสีแดงนะครับสีแดงอันนี้มันจะเป็นสีแดงแบบสดๆเลยนะ สีแดงแบบสีแดงสดเลย นะครับรายละเอียดคมชัดใช้ได้นะครับ แต่เนื้อพลาสติกผมกลับดูว่าเนื้อพลาสติกมันดูขันน่ะ มันดูขันว่าจริงๆนะอันเนี้ย ถ้าเกิดนะครับ ซื้อตัวนี้มาเก็บผมแนะนำว่าให้ทำสีน่าจะสวยกว่านะครับเนื้อพลาสติกตัวนี้ดูไม่ดีเลยนะครับผมรู้สึกได้เลยว่ามันเป็นพลาสติกถูกๆอะนะฮะสองแผงด้วยกันนะครับสีแดงตรงนี้ แล้วก็ต่อมานะครับสีน้ำเงิน มีอยู่3แผงนะฮะ ก็จะเป็นแผงนะครับที่เป็น ชิ้นส่วนในตัวหุ่นนะครับเกาะชั้นนอกที่เป็นสีน้ำเงิน นะครับ เนื้อพลาสติกนะฮะก็ยังคงเป็นแบบเงาๆนะครับมันดูแบบ ไม่ค่อยมีราคาพลาสติกถูกๆอ่ะเหมือนของเล่นถูกๆ5 บาท10 บาทอ่ะ จับดูนะครับลื่นๆมันๆเลย นะ อันนี้นะครับ2แผงด้วยกัน นะครับแล้วก็อีกแผงหนึ่งจะเป็นตัวที่เป็นอาวุธปืนมันนะฮะมันชื่ออะไรผมก็จำไม่ได้นะเป็นปืนขนาดใหญ่นะครับเป็นปืนลำแสงขนาดใหญ่เลยทีเดียว detail นะครับก็ มีบ้างไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ detail ก็เคยต่อ high grade ที่มีปืนตัวนี้นะปืนมันจะใหญ่กว่าตัวอีกนะตัวเนี้ย นะครับรายละเอียดมีไม่เยอะเท่าไหร่นะ สำหรับแผงสีน้ำเงินนะครับ เท่าที่ดูมาทั้งหมดตอนนี้นะฮะยังไม่เจอแผงที่เป็น undergrade เลย นะครับอ่ะแล้วก็แผงสีดำหนึ่งแผงนะครับขนาดใหญ่เลยทีเดียว ซึ่งแน่นอนครับมันจะเป็นในชิ้นส่วนของตรง backpack ต่างๆนะฮะที่เป็นคล้ายๆปีกของยาน นะครับมืดจังเลย อย่างนี้สิค่อยเห็นชัดหน่อย ในสีดำนะครับก็ยังแอบมีนะฮะมี detail นิดนึงนะ เอาจริงๆนะครับถ้าเกิดประกอบนะครับเสร็จแล้วผมว่า detail มันเยอะนะตัวเนี้ยที่ดูจากรูปด้านหลังกล่องนะ ก็ พลาสติกตัวนี้นะครับสีดำตัวนี้นะค่อนข้างมีความเงาแล้วก็เป็นชิ้นที่ค่อนข้างบาง นะครับ บางเฉียบเลยอุ้ยตัวโดนกล้อง นะไอชิ้นเนี้ยผมรู้สึกว่ามันบางมากเลยนะ น่ากลัวนะครับน่ากลัวจะหักนะ <laughs> อ่ะสำหรับสีดำนะครับหนึ่งแผง เป็นดำเงานะ แล้วก็ต่อมานะครับเป็นแผงสีขาวนะครับมาด้วยกัน3แผงตรงนี้นะฮะ ก็เป็นเกราะชั้นนอกนั่นเองนะซึ่งตัวนี้สิมันจะต้องมี detail เยอะมันถึงจะสวยนะครับสีขาว เนื้อพลาสติกสีขาวนะครับ มันเป็นขาวแบบ ขาวหม่นๆหน่อยนะไม่ขาวสว่างใส นะครับแล้วก็ detail ที่ชิ้นงานนะครับก็ถือว่าคมใช้ได้เลย ตัดเส้นขึ้นอยู่นะครับแบบนี้ ส่วนแผงนะครับยังไม่เป็น undergrade เหมือนเดิมนะ ถ้าตัดก็จะเห็นรอยตัดเยอะหน่อย นะครับอันนี้มาด้วยกัน2แผง นะครับเหมือนกันเลย แล้วก็สีขาวอีกแผงหนึ่งนะฮะ จะเป็นเกราะชั้นนอกนะครับที่เป็นชิ้นตรงขานะครับตรงนี้ ดูใกล้ๆดีกว่า detail คมดีนะ detail คมดีใช้ได้เลย อย่างนี้น่าตัดเส้นนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมตัดเส้นก่อนดีกว่า รายละเอียดดีนะ ครับสำหรับแผงสีขาวแผงสุดท้ายตรงนี้ นะครับแล้วก็แผง ที่เป็นแผง beam saber นะครับ1แผงเล็กๆนะตัวนี้ beam saber ไม่ใหญ่ นะครับ เท่าที่สังเกตดูไม่เห็นฟองอากาศข้างใน นะครับแต่มันดูขุ่นๆนะมันดูไม่ใส สวยๆมันดูขุ่นๆยังไงไม่รู้ นะฮะหรือเป็นเพราะมันอยู่ในแผงครับมันเลยดูขุ่นๆนะแล้วก็ตัดมาเหลือเดียวน่าจะดูดีกว่านะ หนึ่งแผงนะครับ beam saber แล้วก็แผงที่เป็นในส่วนของตรงเขามันนะฮะส่วนหัวนะครับแผงสีเหลือง เขามันเล็กจังเลยอ่ะมันดูตัวเล็กมากเลยนะพอเห็นเขามันเป็นแบบนี้ นะครับ แผงเล็กๆ1แผงแล้วก็สุดท้ายนะครับ แผงที่เป็น multicolor นะครับ ก็จะมีมาด้วยกัน4สีนะฮะ มีเหลืองแดงดำแล้วก็เป็นแผงที่เป็นชิ้น part ใส1ชิ้น นะครับ น่าจะเป็นในส่วนของตรงหัวมันนะ สีดำนะครับ ก็ยังคงเป็นสีดำเงาอยู่นะฮะ สีแดง แดงขันๆเลยนะครับ ขันวัดนะฮะ แล้วก็สีเหลืองนะครับ สีเหลืองก็ไม่สดนะ สีเหลืองหม่นๆเลยนะ มันจะออกเป็นแบบเหลืองพาสเทล มันก็ไม่พาสเทลสักทีเดียวนะครับ ก็สำหรับนะครับแผงของ Zeta Gundam ตัวนี้ นะครับ มีไม่เยอะนะฮะ น่าจะใช้เวลาประกอบไม่นาน นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงนะครับ ประกอบเสร็จแล้วก็เอามาดูกันอีกทีเนาะว่าตัวนี้นะครับ มันจะเหมือนกับที่เขาเตือนผมไว้หรือเปล่าว่าให้หนีไป นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Gunplaman ด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับ กดกระดิ่งรอไว้ได้เลยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ